โต้รู้ไหมวันนี้ครูให้หัวข้อ climate change อะคืออะไร แล้วมีแนวทางแก้ไขปัญหายังไง
โจ้ทำอะไรอ่ะ
ก็อากาศมันร้อนน่ะ ใครมันจะไปทนไหว
ลดแอร์แค่หนึ่งองศาก็ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนได้นะ รู้ไหมว่าปัญหาของ climate change เนี่ย เป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อโลกและสิ่งมีชีวิตมากๆเลยนะ และยังมีสาเหตุมาจากการตัดไม้ทำลายป่า การจัดการขยะที่ไม่เป็นระบบ การใช้งานพลังงานเชื้อเพลิงที่มากขึ้น รวมถึงกระบวนการผลิตของโรงงานอุตสาหกรรมด้วยล่ะ
ใช่ใช่สิ่งเหล่านี้ล้วนเกิดจากฝีมือเราและมนุษย์ทั้งนั้นแหละ
จริงด้วย เพราะว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันเป็นปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิตของเรา ฉะนั้นเราต้องมาช่วยกันอนุรักษ์พลังงานและรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยวิธีง่ายดังนี้กันเถอะครับ
อย่างแรกนะครับ เราต้องคำนึงถึงการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่า และเกิดประโยชน์มากที่สุด เช่น ทรัพยากรไฟฟ้า ทรัพยากรน้ำ และเชื้อเพลิง โดยมีหลักการง่ายๆคือ ด้วยหลักสองรอสี่ปร้อยหนึ่งล้างแอร์หน้าร้อนร้อยสองลดเวลาการใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าร้อยหนึ่งปิดไฟดวงที่ไม่ใช้ร้อยสองปรับอุณหภูมิให้ ยี่สิบหก องศาเซลเซียสร้อยสามเปลี่ยนหลอดไฟประหยัดพลังงาน และข้อที่สี่ปลดปลั๊กไฟฟ้าที่ไม่ใช้ครับ
อีกทั้งทางโรงเรียนจะมีการประชาสัมพันธ์เสียงตามสาย ให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้พลังงาน ซึ่งสามารถนำไปใช้กับชุมชน จังหวัดหรือประเทศได้ค่ะ ที่สองนะคะลดการสร้างมลพิษในอากาศ ด้วยการหันมาใช้พลังงานสะอาด พลังงานทดแทน หรือพลังงานหมุนเวียน เช่น การใช้งานโซลาร์เซลล์ การใช้พลังงานลม พลังงานน้ำ หรือการหันมาปั่นจักรยาน ช่วยลดคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศได้ค่ะ
ครับ อย่างต่อไปนะครับนั่นก็คือการคัดแยกขยะอย่างเป็นระบบ ด้วยการคัดแยกขยะออกเป็นสี่ประเภท ได้แก่ ถังขยะสีเหลือง ขยะรีไซเคิล ถังขยะสีน้ำเงิน ขยะทั่วไป ถังขยะสีเขียว ขยะเปียก และถังขยะสีแดง ขยะอันตรายครับ
ค่ะและทางโรงเรียนของเราก็ยังมีการคัดแยกขยะก่อนทิ้ง และนำถังขยะไปวางไว้บริเวณต่างๆ ภายในโรงเรียน ค่ะและเราก็มีชุมชนตัวอย่างนั่นก็คือชุมชนบ้านทุ่งศรีอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่ ที่มีการคัดแยกขยะก่อนนำไปทิ้ง และนำขยะย่อยสลายมาทำเป็นปุ๋ยหมักหรือน้ำหมักชีวภาพ เพื่อบำรุงต้นไม้หรือบำบัดน้ำเสียค่ะ และยังนำขยะมาแปรรูปสร้างผลิตภัณฑ์ สามารถสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนได้อีกด้วยค่ะ
เพิ่มพื้นที่สีเขียวด้วยการรณรงค์หรือช่วยการปลูกต้นไม้ รวมถึงการรักษาพืชพันธุ์ต่างๆ เพื่อช่วยเพิ่มแก๊สออกซิเจนและลดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และอย่างสุดท้ายนี้นะครับ หันมาใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเช่น ถุงผ้า ลดการใช้โฟมหรือพลาสติกครับ
พวกเราทีม อาร์ เอ Save the World ร่วมแรง ร่วมใจ ใส่ใจสิ่งแวดล้อม เฮ้